แล้วสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่กำลังมองหาไลน์กลุ่มหรือว่ากลุ่ม Discord นะครับ ตอนนี้พี่ซิกมาก็ได้ทำไลน์กลุ่มสำหรับเกม Tower of Fantasy เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็น community ของพี่ซิกมาเอง เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้ description เลย อันนี้เป็นสาธารณะนะ ใครๆก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทั้งไลน์และ Discord เลย ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tower of Fantasy อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารวบรวมนะครับในส่วนของการปลุกพลังของขวัญที่เป็นสาย Attack นะครับว่าเขามีส่วนไหนกันบ้างนะครับ ตัวละครใดที่ปลุกพลังแล้วบวก Attack ให้กับเรานะครับ แล้วเขานิยมใช้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันทีละตัวละครเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมยังไงพี่ซิกมาก็ต้องขอฝากในส่วนของร้านเติมเกม PowerPay เพราะเขาเติมเงินถูกกว่าเติมเองนั่นเองนะครับ เปิดบริการมาแล้วกว่า 5 ปี ปลอดภัยน่าเชื่อถือเติมโคตรไวนะครับ ทักไปเลยนะครับ PowerPay นะครับ เติมแบบ UID ได้ด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อันดับแรกนะครับ ในส่วนของตัวละครที่จะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้ซึบาสะนะครับ ก็จะเปิด on ไว้นะครับซึบาสะตอนนี้ส่งไป 4,000 แล้วพี่ซิกมาลืมบอกนิดนึงนะ เดี๋ยวตัวละครที่จะรีวิววันนี้นะครับในการส่งของขวัญนะอาจจะไม่ครบนะครับ เพราะมีบางตัวที่ไม่ได้ส่งของขวัญแต่จะอธิบายให้แล้วกันนะครับ ในส่วนของซึบาสะเนี่ยส่งไปแล้ว 4,000 เขาบอกว่าทุกครั้งที่ซึบาสะสร้าง damage อันนี้ตัดออกเลยนะ หมายถึงว่าทุกครั้งอ่ะที่ตัวละครเราสร้าง damage รวมทุกตัวเลยนะ ไม่จำเป็นต้องซึบาสะนะครับ จะได้รับ stack ทับซ้อนกัน 1 ครั้งนะครับ โดย stack ทับซ้อน 1 ครั้งนะครับ มี Attack จุดละ 0.6 นะครับ ถ้าเราส่ง 4,000 point นะครับ จะทับซ้อนด้วยกัน 30 ครั้งนะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า 0.6 เนี่ย เอาไปคูณ 30 ก็จะได้ 18%หมายความว่าเราสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นได้อีก 18%ด้วยกันนะครับ ในการบวก Attack เข้าตัวเราเลย โดยที่ไม่ต้องใช้ซึบาสะนะครับ ตรงนี้ตัดออกเลยนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราขาดการโจมตีนะครับ buff ก็จะหายไปภายในเวลา 30 วินาทีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่ซิกมาจะกดให้ดูนะครับ พี่ซิกมาก็จะวิ่งเข้ามา test ในมายาดึกดำบรรพ์แล้วกันเนาะ ดูง่ายดีนะครับ ให้สังเกต stack ด้านล่างดีๆนะครับ ตอนนี้เราใช้ในส่วนของซึบาสะ มันจะปรากฏให้เห็นตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ซิกมาก็จะตีนะครับ นี่สังเกตไอ้ตรงที่มันเป็นรูปดาบแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงที่มันเป็นด้านขวานั่นนะ ไม่ใช่ด้านบนนะครับ ด้านบนมันเป็น stack ของส่วนอื่น แต่ด้านขวาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 9 แล้ว 10 แล้วใช่ไหมครับ 11 แล้วนะครับ เราก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับ มากสุดก็คือ 30 นะฮะ ก็ค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการบิวตัวของ stack ส่วนหนึ่งนะฮะ กว่าจะถึง 30 นะฮะ ตอนนี้ 25 แล้วนะครับ ตอนนี้เห็นสังเกตอะไรไหมฮะ ถึง 30 แล้วนะครับ พอถึง 30 ปุ๊บ มันก็จะบวก ATK 18% นั่นเองนะครับ 0.6 ทับซ้อนกัน 30 นะครับ แต่ถ้าเราหยุดตีตอนนี้เดี๋ยวเราหยุดตีก่อน อันนี้เสาตีเขาก็นับ stack ด้วยนะ แต่ถ้าเราหยุดตี นะครับ ตอนนี้เสายังตีอยู่เสายังตีมอนตัวนู้นอยู่เห็นไหม ตอนนี้เขาก็ยังนับ stack ไปเรื่อยๆ ยังไม่หายนะครับสังเกตว่าพอเวลาเราหยุดตีนะครับ แถบเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆนะถ้ามันลดหมดปุ๊บมันก็จะเหลือ0นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราตีทันก่อนที่ค่า status ตรงเนี้ยครับที่เป็น stack 30 จะหมดอ่ะมันก็จะอยู่ 30 เหมือนเดิมดูนะเนี่ยใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม ใกล้จะหมดละพี่ตีปั๊บ มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมเป็น 30 แต่ถ้าปล่อยหมดล่ะมันจะลดทีละ1หรือว่าลดหวบเดียว 30 เลย เดี๋ยวมาดูกันฮะ นี่ 30 วินาทีใช่ไหมอันนี้จะวิ่งวนไปเรื่อยๆ ให้ตัวแถบตรงนี้หมดเลยนะ อันนี้ซึบาสะนี่เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ เราต้องตีมอนถึงจะได้เอฟเฟกนะฮะ ในส่วนของซึบาสะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวอื่นนะครับ ซึ่งมันมีเงื่อนไขต่างๆกันนะฮะ ลดลงไปแล้วนะครับ นี่ลดลงไปแล้ว ลดใกล้หมดแล้วครับ ใกล้หมดแล้วฟึบลดหมดแล้วหายไปเลย 30 ก็เท่ากับว่าเราจะต้องมานั่งเก็บ stack ใหม่นั่นเองครับ นี่เพิ่มมา 2 3 แล้ว นะครับเนี่ยก็ไปจนกว่ามันจะถึง 30 นะครับเนี่ย4แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับในการใช้ของซึบาสะต้องตีถึงจะได้นะครับ ซึ่งมันทำได้ไม่ยากครับตีรัวๆนะฮะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของซาเมียนะครับซาเมียเขาปลุกพลังแล้วมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ซาเมียเนี่ยจะเป็นการมอบสถานะเพ่งสมาธินะครับ1 stack ให้ทุกๆ 4 วินาทีเมื่อซาเมียไม่ได้รับ damage หมายความว่าในส่วนของซาเมียนะครับถ้าเราจะใช้ตัวปลุกพลังนะครับ เราต้องห้ามโดน monster หรืออะไรก็ช่างตีเราเลยนะครับ ห้ามโดนทำ damage นะครับ ไม่งั้นตัว stack ก็จะหายไปนะครับ ตัว1 stack อาจจะเท่ากับ 4%ถ้าส่ง 4,000 นะ จะเท่ากับ 4%เลยนะครับ แล้วก็จะสูงสุดได้ 5 ครั้งนะครับ ก็ stack สูงสุดได้ 5 ครั้ง เท่ากับว่า4คูณ5ไปเลยตรงๆ เท่ากับว่ามี damage 20%แล้วนะครับ หลังจากโจมตีซาเมียจะสูญเสียสถานะเพ่งนะครับ 1 จุดสูงสุด 1 stack ต่อ 2 วินาทีนะครับ ห้ามโดนตีนั่นเอง จะเห็นได้ว่าซาเมียนะครับในการใช้ปลุกพลังของซาเมียเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีรวมแล้วนะครับ มากกว่าซูบาสะเลยนะครับ เป็น 20%นะครับจาก 18%นะครับ แต่วันนี้เราปลด 1,200 มานะครับ ก็จริงๆอ่ะใช้งานเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าค่าตัวของเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยกว่า 4,000 แค่นั้นเอง จะบอกว่าตั้งแต่ปลุกพลังซูบาสะแล้วก็ซาเมียเนี่ยเขาครอบคลุมทุกธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นจะเล่นได้กับทุกตัวละครทุกอาวุธเลยนะครับ เดี๋ยวใช้ของซาเมียให้ดูนะ ตอนนี้สังเกตว่ามันจะมี buff ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ คือตอนนี้เรามี damage ทับซ้อนกันแล้ว 4 ครั้งนะครับ คือ 12%นะครับ เพราะส่งไป 1,200 นะครับ อย่าลืมนะ ส่ง 4,000 ก็จะได้ 20%นะครับ ก็เท่ากับตอนนี้เรามีแล้วนะครับ ก็ตีมอนไปเลยนะครับ ตอนนี้เราบวก damage แล้วของซาเมีย ตีเลยนะ ก็ได้ damage ครับ ไม่มีอะไรเสียไม่มีอะไรลด แต่ถ้าเราโดนโจมตีนะครับ มันจะเป็นยังไง ให้ดูฮะ ตาบนี่ครับ เกจจะลดลงไปเหลือ 3 เลยเห็นไหมครับ ตัว stack นั่นเองนะครับ แต่ว่าขึ้น stack มาไวมากเห็นไหมครับ จาก 3 ขึ้นเป็น 4 แล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแต่ว่าถ้าโดนตีรัวๆก็แย่เหมือนกันนะเอาใหม่นะฮะปล่อยให้เขาโจมตีจนเหลือ0นะเดี๋ยวดูว่าตัวเกจเนี่ยนะครับเขาจะชาร์จมาไวแค่ไหนเนี่ยสังเกตว่าเขาชาร์จไวมากเลยนะชาร์จไวมากเลยอะขึ้นอีกแล้วเห็นไหมครับขึ้นอีกแล้วก็คือเริ่มต้น fight เราก็เริ่มทำ damage ได้เลยนะครับก็ตรงเนี้ยก็ถือว่า ไม่ได้ขึ้นช้าอย่างที่เราคิดนะครับ ไม่ใช่ว่าโดนตีแล้วตั้งนานกว่าเกจมันจะเริ่มขึ้นนะฮะแต่ยังไงเราก็ต้องหลบมอนด้วย เพราะว่าการเล่นของซาเมียคือการที่เราห้ามโดนตีนะครับ เราถึงจะได้ damage นะเพราะฉะนั้นของซาเมียเหมาะกับการหลบหลีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้งานของซาเมีย ก่อนจะไปในส่วนของตัวละครที่ 3 ที่ปลุกพลังนะครับ เราจะมาพูดย้อนหลังกันนิดนึงนะฮะพี่ซิกมาจะสรุปให้นิดนึง ตรงที่เป็นในส่วนของการปลุกพลังตัวละครนะครับ ที่ให้ตัวของซูบาสะอันดับ 1 เพราะซูบาสะเล่นง่ายนะครับ แค่เข้าทำ damage ก็ได้ตัว Attack แล้ว โดยที่เราไม่ต้องหลบ monster เลย ไม่ต้องโฟกัสเกี่ยวกับการหลบ เหมาะกับตัวที่โจมตีระยะใกล้หรือระยะไกลที่ทำ damage ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของซาเมียนะครับ เราจะต้องหลบหลีกนะครับ คือห้ามโดน damage ว่างั้นเถอะ เราถึงจะได้ ATK เหมาะกับตัวระยะไกลเหมือนกันนะครับ ระยะไกลที่ไม่ได้ต้องเข้าปะทะอย่างเงี้ยครับ แล้วเหมาะกับตัวเฉพาะทางอย่างฟิก สาเหตุที่เหมาะกับฟิกเพราะอะไร เพราะว่าฟิกสามารถ dash หลบการโจมตีได้ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างต้องใช้ ทักษะในการหลบสูงนะครับ แล้วฟิกเนี่ยเขา dash ได้ตลอดเวลาซาเมียก็เลยเหมาะกับตัวนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของซาเมียนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องการปลุกพลังอันดับที่ 3 ที่พี่ซิกมาให้นะครับ ก็คืออันดับที่ 3 นี่คือตัวใหม่นะครับ เป็นตัวฟลิกนะครับ ซึ่งวันนี้พี่ซิกมาไม่ได้ test ให้ดูนะ ส่วนในตัวฟลิกเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นในส่วนของการเริ่ม fight แล้วก็ stack นั่นเองได้3 stack นะครับ ในส่วนของตัวฟลิกนะครับเขาก็จะเป็นการ stack เหมือนกันครับ เหมือนซูบาสะแต่ทีเนี้ยที่ให้อันดับ 3 เพราะอะไร เพราะเขาเจาะจงเฉพาะธาตุน้ำแข็งนะครับธาตุน้ำแข็งเท่านั้นนะ สังเกตนะครับธาตุน้ำแข็งเท่านั้น 2.4%เลย ซ้อนทับได้ 10 ก็เท่ากับ 24%ค่อนข้างเยอะนะ แต่เจาะจงเฉพาะธาตุน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ แล้วเอฟเฟกจะอยู่ 5 วินาทีถ้าหากเราไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะมีการทนทานต่อเอฟเฟกควบคุมด้วยตัวนี้นะครับ เหมาะกับธาตุน้ำแข็งก็คือเหมาะกับตัวฟิกของตัวมันเองด้วยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างใช้ดีกว่าซาเมีย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เท่าที่เห็นนะมันก็เยอะแล้วมันเป็นการปลุกพลังเฉพาะทางนะครับ อันนี้ฟลิกพี่ให้เป็นอันดับที่3นะครับ น่าจะเล่นง่ายด้วยแหละนะครับ แต่ย้ำนะครับ เฉพาะธาตุน้ำแข็ง ต่อไปจะเป็นอันดับที่4นะครับ จะเป็นการปลูกพลังสายโจมตีชื่อชิโร่นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านความสามารถกันนะครับ เมื่อชิโร่ใช้ skill อาวุธหรือ skill ปลดปล่อยจะเพิ่ม ATK 16% และ ATK กายภาพ 10% นะครับ สังเกตว่า ATK ทุกชนิดบวก 16%ตรงนี้เราจะได้แล้วนะครับ แล้วก็จะเจาะจงไปทาง damage กายภาพนะครับ ถ้าเราเล่นทีมกายภาพอะรวมๆแล้วนะครับ เราจะได้ damage ตรงนี้อยู่ทั้งหมด 26%ด้วยกันนะครับ แต่ว่าจะมีระยะเวลาในการใช้นะครับก็คือ 8 วินาทีนับ1ถึง8เลยนะครับ แล้วก็พอหมดปุ๊บจะมี cooldown 16 วินาทีนะครับ อีก 16 วินาทีเราถึงจะเริ่มใช้ในตัวความสามารถของชิโร่ได้ใหม่นะครับ ด้วยการที่มีข้อจำกัดในเรื่องของ cooldown แล้วก็ระยะเวลาในการใช้นะครับพี่ซิกมาเลยให้อยู่ที่อันดับ 4 แล้วก็เขาเจาะจงไปเฉพาะทีมกายภาพด้วยอีก 10%นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ตรงที่ชิโร่ใช้ skill อาวุธเนี่ยจะต้องใช้ตัวชิโร่อย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าใช้ตัวอื่นเราก็ได้ skill ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวจะใช้ skill ชิโร่ให้ดูนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ กดใช้ไปกดใช้ไปงี้ปุ๊บนะครับอ่ะใช้ไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นการเพิ่ม damage 16%และกายภาพ 10 วินะครับ แล้วก็จะหมดไปแบบนี้ครับอ่ะอันนี้แสดงผลได้ชัดเจนเลยนะครับว่าใช้ discharge ของชิโร่เองนะครับ จะทำให้ได้ในส่วนของ buff ปลุกพลังของชิโร่นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันย้อนหลังไปดูนะ ค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันตะกี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวใช้ skill discharge อื่นว่ามันจะแสดงผลในการปลุกพลังของชิโร่หรือเปล่านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เก็บเกจแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู discharge ของ skill อื่นนะครับ ใช้ของซาเมียดีกว่า ยิง ปึ้ง ไม่ออกผลนะครับ ไม่แสดงผลนะฮะ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเก็บเกจแล้วก็ใช้ของตัวเนมิซิสนะครับ ว่าจะเกิดผลในการปลุกพลังของชิโร่หรือเปล่าตะกี้ cooldown อาจจะยังไม่ทันนะครับ เอาใหม่นะ เก็บเกจก่อนเลยนะครับ อันดับแรก ตอนนี้ก็ได้เกจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกด discharge ของเนมิซิสให้ดูนะครับ ถ้าระยะเวลาล่วงเลยมาขนาดนี้น่าจะ cooldown เสร็จแล้ว ไม่รู้ว่า skill จะมีผลกับ discharge ตัวอื่นหรือเปล่า กดไปปึ๊บ ป้างนะครับ สังเกตนะฮะ ตัวไหนเอ่ย ไม่ขึ้นนะครับ หาไม่เจอ อ้าว ขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ 8 วินาทีหมดไปแล้วด้วย อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็มีผลกับ skill ของ discharge ของเนมิซิสนะครับตะกี้ที่ใช้ซาเมียไปอาจจะเป็นแบบว่า cooldown จะยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะลองย้ำอีกทีนะครับ เพื่อความมั่นใจนะฮะเก็บเกจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใช้ discharge ของซาเมียอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้ไป discharge skill ปึ้งนะครับ ไม่มีผลแฮะ แปลกไหม skill ของซาเมียไม่มีผลครับเพื่อนๆ แสดงว่าเขาเจาะจงเฉพาะบาง skill นะครับเนี่ย ก็สรุปได้เลยนะครับ ในส่วนของการปลุกพลังของชิโร่เนี่ยนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องใช้ชิโร่ในการปล่อย discharge หรือว่า skill ปลดปล่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีชิโร่ก็ได้นะครับ สามารถใช้ skill ของตัวอื่นก็ได้นะครับในการ discharge skill นะครับ แต่เขาจะเจาะจงนะ บางตัวก็ไม่สามารถใช้ได้ บางตัวก็สามารถใช้ได้ อย่างตะกี้ซาเมียใช้ discharge skill จะไม่ได้ผลของการปลุกพลังของชิโร่ แต่ตรงกันข้ามครับเนมิซิสใช้ skill กลับได้ผลของ skill ปลุกพลังของชิโร่นั่นเอง แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรในส่วนของ skill ปลุก awake ของชิโร่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวถัดไปที่พี่ซิกมาให้ในลำดับสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับในอันดับที่5นะครับที่พี่ซิกมาให้ก็คือตัวสุดท้ายแล้วแหละนะครับ เป็นตัว ที่ชื่อว่าโครนั่นเองนะครับนี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูโครกันนะครับ ซึ่งพี่ซิกมาก็ได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับโค แต่ว่าค่อนข้างแบบ ไม่ได้เห็นตัว damage ที่ชัดเจนนะ เพราะว่าเอาจริง ๆ พี่ซิกมาส่งของขวัญไป 4,000 แล้วโคอ่ะแล้วพี่ซิกมาได้มาลองดูแล้วนะครับ ลองจริง ๆ นะครับ ไม่ได้โม้ <laughs> นะครับ เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเมื่อโคไม่อยู่ในทีมนะครับ จะสร้างค่า damage เพิ่ม 10%และลดค่า damage ที่ได้รับ 6%นะครับ แล้วเมื่อโคเข้าสู่การต่อสู้จะเพิ่ม damage 12%เป็นเวลา 12 วินาทีนะครับ ซึ่งพิซิมาก็ได้ลองแล้วแหละ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลองให้เห็นนะ เพราะว่าตัวเลขค่อนข้างงงมากนะครับ เพราะว่าลองในไลฟ์ก็แล้ว ลองเองก็แล้วนะครับ ตัวเลขงงๆพี่ซิมาก็เลยไปหาคลิปต่างประเทศดูนะเขาบอกว่าเมื่อโคไม่อยู่ในทีมเนี่ย หมายถึงว่าเมื่อเราเล่นโซโล่แบบไม่ใช่เป็นปาร์ตี้ เมื่อเราไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยจะได้ damage ถึง 10%นะครับ ค่า damage นะฮะหมายถึงว่าทั้งทีมเราอ่ะจะได้ damage เพิ่มขึ้นเลย 10%แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ 6%นะครับ แล้วเมื่อเราเปิด fight นะครับหรือมีโคนะครับในการเปิด fight นะเราจะได้ damage เพิ่มขึ้น 12%เป็นเวลา 12 วินาที ซึ่งในส่วนของเพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์เขาก็แนะนำว่าให้ทำการแบบว่าเราใช้โคอยู่ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช้โคอยู่ปุ๊บ สมมุติว่าตอนนี้อ่ะมันผ่านไป 12 วินาทีแล้ว buff หมดปุ๊บให้เปลี่ยนเป็นดาบนะครับแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นโคอีกทีก็เท่ากับว่า โคจะเริ่มเข้ามาในสนามรบใหม่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ น่าจะเข้าใจผิดนะครับ เพราะทำแล้ว damage ก็เท่าเดิมนะครับ ลอง test damage ดูแล้วนะครับ น่าจะเป็นการต่อสู้จนจบ fight เลยแหละ จนแบบ monster ตัวที่เราต่อสู้อ่ะจะตายนะครับ มันถึงจะเริ่มนับใหม่นะครับ เป็นการเข้า fight 12 วินาที ซึ่งพี่ซิกมาว่ามันไม่เหมาะกับการเอาไปทำคอนเทนต์ในตัวที่มันเป็นแบบบอสแบบอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ซิกมาก็เลยให้เจ้าตัวนี้เป็นอันดับที่ 5 หรืออันดับสุดท้ายเลย เหมาะกับการใช้ยังไงนะครับ เหมาะกับการที่เราจะเอาตัวละครเราเนี่ยครับในการหาทรัพยากรหรือว่าหาในส่วนของยานพาหนะนะครับที่ต้องการจบมอนเร็วภายใน 10 วินาทีนะเพราะว่าจะสังเกตได้ว่าถ้าเรารวมเปอร์เซ็นต์แล้วเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลย เป็นการโจมตีบวกไปเลย 22%นะครับน่าจะเป็นการจบมอนในระยะสั้นๆ เรียกได้ว่าเอาไว้ตีกีกี้นะครับถ้าตีบอสตีคอนเทนต์ยาวๆที่ต้อง fight ระยะยาวไม่น่าจะโอเคนะครับเกี่ยวกับ การปลุกพลังของโคนะครับ อันนี้ก็ลองมาให้เป็นที่เรียบร้อย แต่ทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่แม่นยำกว่านี้ ไม่เอาคาดเดานะ ไม่เอาคาดเดา ถ้าแม่นยำรบกวนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ซึ่งพี่ซิกมาลองแล้วตัว damage มันค่อนข้างแกว่งเลยแบบไม่สามารถทำเป็นข้อมูลให้เห็น damage จริง ๆ ได้นะครับ แกว่งจริง ๆ แล้วทางคลิปฝรั่งหรือคลิปนอกอ่ะเขาก็บอกมาว่าโคไม่อยู่ในทีมหมายถึงไม่อยู่ในปาร์ตี้นะครับ เพราะว่าพี่ซิกมาก็ลองแบบเอาโคออกจากปาร์ตี้ก็แล้ว เอาเข้าปาร์ตี้ก็แล้ว เอาออกปาร์ตี้ก็แล้ว เอาออกจากทีมก็แล้วนะครับ มันก็ damage ค่อนข้างเห็นไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนตัวอื่นตรงที่ว่า พอใส่เข้าไปแล้วแล้วเราตีมอนมันไม่แสดงผลเป็น buff ให้เราเห็นเหมือนตัวที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับโคนะครับยังไงก็มาเจอกับพี่ซิกมาในไลฟ์ได้จะเห็นว่าพี่ซิกมาอัพโก 4,000 และพี่ซิกมาจะ test ให้ดูในไลฟ์แล้วกันนะครับ อื้ออื้ออื้อมาทำไม นี่มาทำไม เอาเป็นว่าในคลิปนี้พี่ซิกมาก็ได้จัดอันดับในส่วนของสายโจมตีการปลุกพลัง Awake ส่งของขวัญเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับในส่วนของ Awake สายป้องกันและ Awake สายช่วยเหลือนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนมาก่อนนะครับ ช่วยเหลือหรือสนับสนุนนั่นเองนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพี่ซิกมาขอตัวลาไปก่อน เจอกันในไลฟ์นะครับ สวัสดีครับทุกคน กดไลค์กันเยอะๆนะ please.